เรามาเริ่มเกมของเรากันเลยดีกว่านะคะ วันนี้ก็อยู่กับ ครอบครัวชาวแก๊ง เหมือนเดิมนะจ๊ะ มา โอเค นี่ชาวแก๊งนะคะ มาแก้บน แก้บนอะไรคะคุณพี่ คุณพี่บนอะไรกับดิฉันไว้เหรอคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับโอมากาเสะที่มาแก้บนหรอ <laughs> คุณพี่แก้บนอะไรดิฉันเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่ถูกหวยเหรอ คุณพี่ถูกหวยหรือเปล่า ถ้าถูกหวยแล้วช่วย กระซิบบอกเลข กันด้วย เพียงกระซิบบอก บนไว้ว่าเลี้ยงข้าวเหรอ ใครจะแก้ร่างเชิญเลยนะครับ ว้าย แก้ร่างไม่ดีนะทุกคน มันค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่ นะคะ มันจะแบบเขิน เขินอะไร หนูทำเสร็จแล้วหนูก็เก็บสิคะ ถ้ากดได้ที่นั่ง VIP คอนรุ่น 1 เดี๋ยวมาแก้บนบ้าง แล้วถ้าไม่ได้คุณพี่จะมาทำอะไรดิฉันหรือเปล่า แล้วถ้าไม่ได้จะมายึดคืนหรือเปล่าคะคุณพี่ มัดจำอีกแล้วมัดจำบนคอนรุ่น 1 ถ้าได้เดี๋ยวมาจ่ายเพิ่ม10เท่า 10เท่านะคุณพี่ จ่ายที่ไหนเอ่ย จะจ่ายที่ไหนเอ่ย คุณพี่ พูดตรงๆว่า เดือนหน้าไม่น่าจะได้มาแคสเกมแล้วนะคะ คุณพี่จะมาจ่ายดิฉันที่ไหนละ10เท่าอะค่ะ เดี๋ยวฉันแปะเลขให้ <laughs> เดี๋ยวฉันจะแปะเลขให้คุณพี่เองค่ะ ประโยคคลาสสิกใช่ไหม มาจำคอนรุ่น1 VIP ด้วยคน ถ้าบนแล้วไม่ได้เดี๋ยวแจ้งสรรพากรให้ตาม QR code ไปแล้วกันคุณพี่ ฉันปิดแอคหนีนะคะ <laughs> บล็อกค่ะ คุณพี่อยากจะไปดูคอนรุ่น1ไหมคะ เขาว่ากันว่า ถ้า มัดจำ กับเจ้าแม่ เปเป้แล้ว เขาว่ากันว่าจะได้ไปดูคอนรุ่น1นี่ เขาว่ากันว่านะคะ ดิฉันไม่รู้ว่าเขาคือใคร งั้นอวยพรตอนที่ไม่เห็นแล้วกัน ขอให้เปเป้มีความสุขและได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักและสนุกอยู่เสมอนะ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ดิฉันเห็นค่ะ เพราะว่าดิฉันเปิดแชทในมือถือไปเลยนะคะ ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะกับดาว 4,848 ดวง นะคะ ทำไมอ่ะ ทำไมอวยพรตอนฉันไม่เห็นล่ะคุณพี่ คุณพี่เป็นคน คุณพี่ซึนเดเระเหรอ มีต้องซึนหนาโหดิฉันเห็นค่ะ ไม่เห็นเท่ากับ ฉันช็อต feel ปะฉันช็อต feel คุณพี่ปะ ขอโทษนะคะ แล้วคุณพี่อวยพรก็ให้เห็นสิ ฉันจะได้รับรู้ฉันจะได้รับพรถูก ถ้าอวยพรตอนนี้ฉันไม่เห็น ฉันก็ไม่ได้รับพรนะคะ เออ มิจจี้นี่นะ เป็นแบบเป็นชื่อแบบเรียกแบบน่ารักน่ารักเหรอ เป็นมิจจี้อย่างเงี้ยเหรอ หรือเป็นอ๋อนี่มิจิกี้ วันงานจิวารุเดย์ขอให้เป็นวันที่ดีของเป้นะครับรออย่าพลาดร้องไห้นะโดนถ่ายใส่น้ำตาแน่ คุณพี่ก็อย่าร้องไห้นะคะ พี่จะจับตาดู คนดูทุกคนนะคะ
Lampina
<laughs> ชาววีไม่สวบใครนอกจากน้ำหนึ่งโอเครอดตัวไปนะคะ นั่ง นั่งหนู เออไม่ต้องสั่งมานั่งเองเลยนะคะ มานั่งเองเลย อ่ะหนูมานั่งอ่ะพี่แก้วพี่แก้วนั่งเร็ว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 รีบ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 
Renea.
เอาพี่แก้วพี่แก้วพี่แก้วนั่งนี่พี่แก้วนั่งนี่
Rudy.
เร็ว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 
The Narble. <laughs> Franj.
เย้ ไว้เอาใหม่ โว้ย เอาใหม่โอ้ยโอ้ย
Nab.
โอ้ย เอาจะย้ายที่กันเอา
Wadija.
เอา
Abimi Shrozies. Nuloy. Pandalay. Lin.
โอเค เอาใหม่นี่
Nurska.
อ่ะโอเค โอ้ยคุยเรื่องเงินด้วยนะคะใช่เลยใช่เลย ปิดผนังบ้านนี่สวยงามสวยงามปรับมุมกล้องปรับมุมกล้อง อ้าวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันปรับเป็นมุมเงยได้ไหม ไม่ได้หรอ ปรับให้มันอันเนี้ย ไม่ได้ อ่ะ ช่างมันเถอะ อ่ะ ทุกคนแคบ เย้ จบ <laughs> วุ่นวายสมเป็นชาวแก๊ง <laughs> เย้ ทุกคน มาทุกคน ก่อนจะลากันวันนี้นะคะ ร้องเพลงพร้อมกันอย่าง พร้อมเพรียง ว่า อาวันอาทูอาวันทูทีขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ค่ะ บ๊ายบาย ให้แคปหน้าสวยๆหนึ่งที อุ้ยไม่สวย สวยไหม ขอบคุณค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปจริงๆแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกันใหม่ เมื่อ เจอกัน นะคะ